ที่นี่คือบ้านภูกันบรรเลง บ้านแห่งศิลปะท่ามกลางธรรมชาติ กลางขุนเขาณอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี บ้านของอาจารย์อ้อภูกันบรรเลง หรือคุณวินิตจินตนาศิลปินเพื่อชีวิต ผู้แต่งเพลงไกลเกินคืนคอนในสำเนียงโฟกใต้ที่วันนี้ หันมาใช้ชีวิตเรียบง่าย ร่วมกับภรรยาบนพื้นที่สิบไร่ สร้างสรรค์เป็นสวนศิลป์กลางป่าไผ่
บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่มีศิลปะ แต่ยังมีสีสันแปลกตาจากฝูงไก่ที่ไม่ธรรมดาเลย นี่คือไก่พันธุ์แปลกอย่างไก่โปแลนด์ ขนหัวฟูฟู เหมือนใส่หมวกกันน็อก บางตัวมีขนยาวคล้ายใส่ถุงน่อง บางตัวหัวจุกตั้งแบบนกหัวขวาน น่ารัก เชื่อง ไม่กลัวคนเลย นางดวงมณี อ้นวงศา ภรรยาอาจารย์อ้อ เล่าว่า การเลี้ยงไก่ที่นี่ เขาเปิดเพลงให้ไก่ฟัง บางวันบรรเลงดนตรีเบาๆ ให้ไก่อารมณ์ดี ไก่ก็เดินคุยเขี่ยใต้กอไผ่สบายใจไปเลย ลูกไก่สายพันธุ์โปแลนด์ อายุเพียงเดือนครึ่ง ก็เริ่มมีขนจุกขึ้นมาแล้ว ดูน่ารักแปลกตา จนเจ้าของต้องเพาะพันธุ์ต่อ เลี้ยงไว้เก็บไข่ทำอาหาร และเป็นเพื่อนเล่นในสวน ที่นี่ไม่ได้มีแค่ไก่แปลก ยังมีบ้านดินที่สร้างจากดินเหนียว มีเต็นท์ให้นอนในป่าไผ่ ล้อมรอบด้วยภาพวาดสีน้ำฝีมืออาจารย์ ใครชอบศิลปะ รักธรรมชาติ อยากสัมผัสบรรยากาศเงียบสงบแบบนี้ มาที่บ้านพู่กันบรรเลงได้เลย บ้านเลขที่ สองร้อยเก้าสิบหก หมู่หนึ่ง ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เปิดให้เยี่ยมชม และพักผ่อนแบบใกล้ชิดธรรมชาติ เพราะบางครั้ง ความสุขก็แค่การได้อยู่ท่ามกลางต้นไม้เสียงเพลง และไก่ขนหัวฟูฟู
นี้ลูกไก่โปแลนด์เมื่อสักครู่นี้ที่เราดูไป
อะไรผสมอะไรคะ
อันนี้โปแลนด์แท้ๆเลยค่ะพ่อกับแม่โปแลนด์แท้ๆเลย
เหรอคะ อ๋อ
อันนี้อายุเพิ่งจะเดือนครึ่ง
อ๋อ
หัวเขาก็จะมีจุกๆแค่นี้
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะ
อันนี้น่าจะตัวผู้นะคะ หางกระดกกระดก
อ๋อ
น่าจะเป็นตัวผู้สูง
เหรอคะ
ลายเดียว
อืม
ตัวเมีย สีชามอย อันนี้เรียกว่าสีชามอยค่ะ
อ๋อ อันนี้พันธุ์โบแลนด์นะคะ
โปแลนด์โปแลนด์จะมีหัวเหมือนหมวกกันน็อก
อ๋อ
หัวใส่หมวกบ๊อบใช่ป่ะ
เหมือนกัน
หัวผมบ๊อบเหรอ ไม่ดีแต่ว่าเลี้ยงยากมากตายง่ายมาก
เหรอ
เมื่อก่อนมีหลายสีมากเลยค่ะ
อืม
ทีนี้เหลือแค่นี้แหละ
ไม่ไม่ไม่ข้างหลัง